สิบสี่ ปรัชญา วาทคำคม ลิโป้ อัศวินหัวสิงห์หรือเทพสงครามแห่งยุค ลิโป้ ขุนศึกทรพี แห่งสามก๊ก ในตอนแรกลิโป้เป็นขุนศึกเอกของเต็งหงวน ขุนนางตงฉินท่านหนึ่ง โดยเต็งหงวนได้มอบความรักให้กับลิโป้เป็นอย่างมาก จนกระทั่งยกย่องให้ลิโป้เป็นบุตรบุญธรรมของตน แต่ในเวลาต่อมาเมื่อตั๋งโต๊ะส่งคนมามอบสินบนให้กับลิโป้ ขุนศึกทรพีก็สังหารบิดาบุญธรรม และแปรพักไปเป็นทหารเอกของตั๋งโต๊ะ ซึ่งผีเน่ากับโลงผุคู่นี้ก็ร่วมกันกระทำการอันชั่วช้าหลายครั้ง แต่ในที่สุดแล้ว เมื่อขุนนาง อ้องอุ่น ใช้อุบายสาวงามกับลิโป้ ขุนศึกทรพีก็สังหาร ตั๋งโต๊ะเพื่อตนเองจะได้สมรักกับนางเตียวเซียน ในท้ายที่สุด ลิโป้ก็ถูกโจโฉจับตัวได้ที่เมืองแห่ฝือ และถูกตัดศีรษะ ในที่สุด และนี่คือปรัชญาวาทคำคมของเทพสงครามแห่งยุค ขุนศึกทรพี ลิโป้ ไปดูกันเลยครับว่ามีวาทคำคมอะไรบ้าง หนึ่ง เกิดมาเป็นชาติทหารแล้ว จะคิดกลัวการสงครามไปใหญ่ สอง ลิโป้เห็นหน้าตาเศร้าหมอง ก็คิดว่าเป็นเหตุทั้งนี้เพราะกินสุรา สุรานี้เป็นโทษมากนัก ถึงผู้ใดรูปงามก็เศร้าหมองเพราะสุรา สาม ตัวกูเป็นชาย มีฝีมือลือชาปรากฏ ซึ่งมึงจะมาเรียกกูว่าลูกนั้นไม่สมควร สี่ ข้าพเจ้านี้มีใจภักดีมาจะทำราชการด้วยท่าน ซึ่งท่านมีใจเมตตา ข้าพเจ้านั้นก็เห็นประจักษ์สิ้น ข้าพเจ้าจะขอเอาท่านเป็นบิดากว่าจะสิ้นชีวิต ห้า ตัวมึงเป็นคนอกตัญญู มหาอุปราชชุบเลี้ยงให้มีความสุขยังหารู้จักคุณไม่ กลับทรยศทำร้าย ครั้งไม่สมคิดแล้วหนีไปคบกันมาทำชนีอีกเล่า หก ตัวข้าพเจ้าเกิดมานี้ก็ถือว่ามีฝีมือกล้าหาญ มิได้คิดจะอยู่ในอำนาจผู้ใด เจ็ด ถ้าข้าพเจ้ามิได้ฆ่าไอ้ตั๋งโต๊ะเสียเหมือนคำว่านี้ ขอให้อาวุธต่างๆสังหารข้าพเจ้าเถิด แปด เมืองเหล่านี้เป็นของพระเจ้าเฮียนเต้ ก็เหมือนหนึ่งของคนทั้งปวง ซึ่งอยู่ในแผ่นดิน ถ้าผู้ใดมีบุญแลเข้มแข็ง ก็จะครอบครองเมืองได้เหมือนกัน เหตุใดท่านจึงว่าบ้านเมืองทั้งนี้เป็นของท่าน หามีความละอายไม่ เก้า ตัวข้าพระเจ้าเป็นแต่ทหาร ซึ่งจะว่าราชการบ้านเมืองนั้น เหลือสติปัญญา สิบ ครั้งนี้เราจะช่วยท่านให้พ้นจากอันตราย นานไปท่านอย่าลืมคุณเรา สิบเอ็ด ตัวเห็นว่าเรามีน้ำใจ เอ็นดูตันกุ๋ย ตันเต๋ง ตัวริษยาแกล้งเอาความร้ายยุยงให้เราทำอันตรายแก่คนซื่อสัตย์เสีย สิบสอง ถึงจะเป็นประการใดเรามิให้เจ้าเป็นอันตราย จะกลัวอันใดกับโจโฉ ทวนกับม้าของเรามีกำลังมาก เราจะตั้งมั่นอยู่ในเมืองดังนี้ ผู้ใดจะบังอาจเข้ามาทำอันตรายได้ สิบสาม มหาอุปราชนับถือท่านอยู่ ครั้งนี้ข้าพเจ้าเป็นคนโทษถึงตาย ท่านจงคิดอ่านว่ากล่าวขอชีวิตข้าพเจ้าไว้ให้รอด คุณท่านจะมีสืบไป สิบสี่ อ้ายเล่าปีหูยาวมิได้คิดถึงคุณกู เมื่อครั้งกิเหลงจะทำอันตรายแก่มัน หากกูคิดกลอุบายยิงเกาทันให้ถูกทวน มันจึงรอดชีวิตอยู่ ครั้งนี้มันกลับซ้ำเติมเอาอีกเล่า นี่คือ สิบสี่ ปรัชญาวาทคำคม ของลิโป้ ขุนศึกทรพี ผู้ซึ่งมีฝีมือเก่งกาจในการรบ จนได้ฉายาว่าเทพสงครามแห่งยุค หากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นประการใด สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นโดยพิมพ์คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิป เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ